เบิดก่อน เนาะ
สำบายดีพี่น้องทุกหมองทุกบ่อนเนาะที่เข้ามารับเบิ่งรับชม
แจ้งการแบบนั้น บ่เป็นว่าท่านได้ทั้งซักมาเจ้าได้ อันบัตรแต่ว่าสิซักโลดบ่ได้เด้อ บ่เมาเอาบัตรเด้อทั้งนโมงนู่นสว่าง
คิว
ซักวัคซีนพี่น้อง
กระแจ้งการไปแล้ว
สาวบัวพาตื่นเต้นจะได้ซักวัคซีนพี่น้องเอ้ย
พอเวลาของกันนาโมงหันเนาะ มันเวลา10:30หา
39 โอ้อาสาวโบก็
11 หา 12ตัวบัตรบ่ต้องเอากันเอาก็เอาแต่แค่อัดปาก
จ่อยพร้อมลงแห้งขนาดเลย สบายดีเออพิน
แจ้งการได้นั้น บ่แม่นว่าเฮามาก่อนแต่เช้าสิได้ซัก
ตอนนี้สาวพินก็มาร
เพราะว่าได้ปันเวลาแล้ว
อคิวฉีดวัคซีนเนาะ
ได้ยินบ่รอทางโน้นสว่าง
อาลินเห็นยังอันนี้ลิน
บ่เฮาได้ปันเวลาแล้ว
คือเซ็กซี่แท้
ไม่แต้มดาวให้เขาในแม่
ตอน
คือว่าเฮาได้ปันเวลาเลยเด้อถ้าพักประกาศปักเลยแน่เนาะ
นี้คนก็กำลังมาเนาะพี่น้อง
ทางโน้นสว่างเมื่อรถก็ได้ เพราะว่า10 โมงจังมา10 โมงจะมารอท่า บ่แม่นว่าเฮาสิมาเอาคิว
จัก
สิมาเอาบัตรก่อนหมู่ได้ซักบ่แม่นเด้อ แจ้งการในนั้นเนาะ ว่าเวลานี่เป็นปันเวลาใส่ในเป็นสีสว่าง น้องซีโน่ และก็ หน้าพงไผ่เนาะ ถ้าว่าจำนวนนี้บ่แล้วได้10 โมงครึ่งนี้เนาะ จะเป็นเบิดซิด ผู้ได้มาล่าค่ายจะเป็นบ่ได้ซัก
<laughs>
เด้อ รอท่าผู้แล้วแล้วห้วยม่วงผู้แล้วตอนแรกผู้แล้ว เนาะ แต่ว่าห้วยม่วงนี่นับแต่บ่าย 1เด้อแจ้งการได้ผู้
เท่าเจคันก็ได้เงินหลายแทนเต็มกระเป๋าอยู่
บ่าย 1 โมงหา
ได้หลายนะ
4 โมงแรก
มื้อนี้แต่งตัวงามมายั่วผู้บ่าว
ถ้าว่าเขาบ่แล้ว แจ้งการในบรรดาทานพี่น้องแต่ละคนนับผู้ บ่แม่นว่าเฮาเอาบัตรเฮาสิ
เจสุมาแล้วพี่น้อง
สมมติว่าทางแพทย์หมอ
เมื่อนี่มาซักยาโควิดเด้อพี่น้องมาซักยากันโควิด
มาสักยากัน <laughs> สักยากันโควิด
ว่าลัดยันหมู่ญาติเว้า
ผู้เกี่ยวยังเฮือนบ่
ยันหมู่ญาติว่าวเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เออยันหมู่ญาติเว้าก็เลยเว้าอันได้
ได้คิวที่เท่าใด32เข้าโลเท่าใดเดียวนี่
ถ้าว่าได้เอาบัตรแล้วต้องนั่งถ่า
โลหนึ่ง 8 บาท
จะเป็นรอบแรกก็แล้วแต่
8 บาทยังบ่ 9บาทอยู่
ยังหึง
เนาะต้องรอถ่าจน
โอ้ย
อ่ะ
ได้ซัก สำเร็จเพราะว่ายานี่บ่แม่นมันหลายเด้อ
2,700 2,800
สอง
พวกเขาได้แบ่งปันกันแล้ว
ดีใจบ่ได้มาฉีดยามื้อนี้
สีสว่างมันได้
เออดีใจหลาย
ดีใจว่าซั่นพี่น้อง
8 90 เข็ม
เพราะว่าข่อยสิไปหลายบาทหลาย
เฉพาะ
<laughs>
หมู่บ้านนี่เนาะ
มาสำนี่คนนอกพ่อแม่พี่น้องอ่ะสบายดี
สามจุดที่ ได้ประมาณ 80 เข็มน้ำโมงได้
ตอนนี้ก็รอคิวพี่น้องเลย รอคิวไปฉีดวัคซีนเนาะสโบได้คิวที่38พี่น้อง มาในรอบหนึ่งพี่น้องมาตอนเช้าเนาะ ผู้ใหญ่บ้านประกาศให้มาแต่6 โมงกลุ่มบ้านศรีสว่างนาคองไผ่น้องสโน ให้มาตั้งแต่6 โมงแบบ
พอดีไปเกกะ
เพราะว่า
การปลูกการกา
เพิ่นให้มาซักก่อน3 หมู่บ้าน
พอแพทย์พอหมอหันเนาะ
บ้านอื่นนะคันวัคซีนเหลือแล้วก็จังได้ซักเพราะว่าวัคซีนมีแค่
ถ้าว่าวิ10 โมงครึ่งไปแล้วถือว่าเบิดสิทธิ์เด้อ
ล็อตนี้มาแค่ 400เข็ม
ผู้ใดสิไปไส
เพราะว่า
ไปไสกะ
ก็ยังสิมีรอบหน้าอยู่พี่น้อง
มาจองบัตรจองเบอร์แล้วผัดว่าโอ้ยเฮานี่เมื่อผูกช่วยเมื่อกินเขา
ผู้ใดบ่ได้ฉีดก็ รอบหน้ายังสิมาอีกเนาะวัคซีนเนาะ
แต่พอสื่อตัวเองผัดบ่ได้มาเหตุนี่มันก็ ถือว่ากลายไปรอถ่าเถื่อสุดท้าย
แต่ว่าซื้อวัคซีนยังบ่ได้ถามแพทย์บ่ ญาติ วัคซีนน่ะซื้อหยัง ซิโนฟาร์มกับอีหยัง บ่ซักมื้อนี่นั่น เข็มเดียวบ่ ฉีดซิโนฟาร์มน่ะ2 เข็มผู้ เอา ให้ซักอยู่นี่นะซิโนฟาร์มเข็มหนึ่ง และให้ไปฉีดอยู่เมืองอีกเข็มหนึ่ง จ้ะ มันหมดแล้วบ่แม่นติจอห์นสันน่ะ บ่ นะ สาวคิฟฟารีน สบายดี
สบายดี
มื้อนี้นางคืองามแท้พี่น้อง
นางตื่นสาย
มื้อนี้นางแต่งโตน่ารักอนุเนะใส่กระโปรง
นางตื่นสาย
นางตื่นสวยมื้อนี้นางมารอคิวฉีดวัคซีนนางในคิวที่เท่าใด
มือแรง
ป้าโธ่มึงสิบ่ตายหิวข้าวบ่เฮ้ย
มือแรงมือแรงจะเมื่อกินข้าวอีกรอบหนึ่ง
94พู้ ตายกองดอง
บ่มีผู้จึงบัดกี้ไว้ถา
นั่นแล้วมึงบ่บอกกู
มือแรงยังวะ
กูได้30ปลาย สาวบ่พาเช้าแล้วบ่ตื่นเต้นนะ
ไม่ใช่อัน
สาวบ่พาตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เศร้า
ไอ้ดวงห้องเยินมาน่ะมาเห็นยังไม่ใช่คือเป็นมันเมื่อแหละ
เมื่อแล้ว
เออแม่นเลยนะ
เมื่อนอนถึงเวลาเขาสิมานะฮะ
บ่แล้วมันเมื่อแล้วมันโง่มาอีกได
บ่
ไอ้ดวงห้องมานาน
นอน
มันเมื่ออีกแล้ว
จากแล้วก็เห็นเมื่อเลยนะอโหลดเมื่อเลย
มันแผ่ไปจอดให้มัน
นอนขาพี่น้อง
ใช่
โอ้ย
สาวบ่พาตื่นเต้นตอนนี้สาวบ่พามานอนพี่น้อง คนย่านความดันขึ้น
บ่คุณไป
ทางน่ะก็ไปล่มผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย
จองบัตรซิวไว้ให้ผัวก่อน
<laughs> ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นางวะ ในระหว่างรอคิวล่มบ่าวไปก่อน พอความดันบ่ขึ้น <laughs> ตอนนี้สาวบัวพาความดันขึ้นวีค่ะแล้วพี่น้อง
ไปยกเมื่อก็ลูกจังหน่อยจังขึ้นมาปะ
ตอนนี้คนก็กำลังมา
คุณได้คิวเท่าไหร่ คุณได้คิวเท่าไหร่
28
โอ้ก็ได้หน่อยกว่าข่อยวะ
ใช้ดึงเมียนให้เจ้า
ฮะ
ให้ดึงเมียนให้เจ้า
ไม่ขาดหมอเขาโทรมาบอก
มันบ่แม่นนะอีกินดึงเมียนให้มึงตัว
มาดึงไม่ใส่ เนี่ยนี่เจ้าแฝดเนี่ยนี่
โอ้
ได้ตาม
คือบุญ
มันมาน้ำหลังไฟดึง
คือบ่จองเผื่อเอื้อยนี่หาม ทานหมอไส
ผู้สาวผู้หนึ่ง
อ๋อชอบ
ไอ้มันหาว่าไปทางเสือมากว่ะ
นะเราบอกพอมาพัง
ทาน
ถามเนาะ
อาจารย์ว่าแม่นี่จะมาที่ดึงไว้เธอจ้ะเอาภาษาเธอลิ้น
เจ้าว่าแม่นอลีบ่จักสนะเนาะ
โอ้ยไปพังเสือมันไอโยดมาแต่เศร้า
อีแม่ให้เขา50
บ่ แม่นความมันอลีบ่จัก
อีจี้มันเอาไว้ให้ห้าแล้วเนี่ย42นี่
อีจี้มันถือไว้แล้วเอาไปเอา
พี่อ้ายเด้พี่อ้ายเด้
ๆนอนก่อน10 โมงจะขึ้น
96ผู้
อีแม่นะ
โอ้ยพี่หักบ่เฮิงดอกแสบเสียบเจ็บเสียบเจ็บแล้วก็แล้ว
โอ้ยอย่าว่าเสียบเสียบเสียบ
บ่
หมอมันซาแล้วผู้จดใบนะมันต้องมีสองสามคน
อ๋อ
ปกตินี่มื้อนี้อาจจะวันที่สว่าง มื้อนั้นไทย
เนาะ
มื้อโนซิโน มันแม่นง่ายเด้อ
อันนั้นคอยจะขึ้นแชทถามเจ้าด้วยว่าเขาสิเมื่อก่อนเด้อ
อืม
ฮอด30พอจะสิขึ้นมา
เธอเทินสิขึ้นมาทันดิยามแม่
เอา30เอา37
บ่เออ ทางซอยนี่เด้อคัน30แล้วบอกนะเด้อ
เฮ้ยเว้าดังเลยสิ
ยง อีนางสิขึ้นบ่ มาอยู่น้ำป้าก็ได้มา ผู้บ่าวบ้านได้คือเว้าดังแท้พี่น้อง สัมภาษณ์แน่ผู้บ่าวบ้านได้คือเว้าดังแท้ มาแต่ฉีดยาแล้วก็สิเอาไห้เอาหน้าแล้วบัดนี้พี่น้อง มาแต่ฉีดวัคซีนแล้วเนาะ
สบายดีท่านผู้ชม
น่ารักแท้ว่ะ บัดนี้เขาจะไปใช้บัดนี้
ออกหน้า
ออกหน้าเนาะ ไปเดี๋ยวออกหน้า สบายดีอีกเถื่อเนาะพี่น้อง ตอนนี้สโบก็ออกมาอยู่ไห่อยู่หน้าเรียบร้อยเนาะพี่น้องหลังจากไปฉีดวัคซีนมาเนาะแต่ว่า ซาโบภาบ่ได้ฉีดซ้ำพี่น้องกับบาโลตัส เพราะว่า
บอลตัดย่านเค็ม
วัคซีนมันบ่พอกันเนาะ เอาไว้รอบหน้า ซาโบพากับบาโลตัสจังสิได้ฉีด รอบนี้ฉีดแต่ซาโบเนาะพี่น้อง อันหลังจากอาการ
ไอ้ ปิ้งไก่นะคะไปเฉืองเลย
เอาไว้ไว้ลูกอย่าไปเสือง อาการหลังฉีดก็มีคัดคัดแขนเนาะพี่น้องคัดคัดแล้วก็ คัดคัด
จักไพ่และสีหลักกันเนี่ย
ปวดน้อยหนึ่งเนาะ นี่ตอนนี้สโบเอาอันนี้มาติดมาแปะ
ไม่ใช่ดิโดน้ำเบียร์มา
บานนี้สโบสิได้ฉีดอีกเข็มหนึ่งกะ เข็มที่2เนาะสิได้ฉีดอีกเข็มที่2หลังจากเข็มที่1ผ่านไปกะ วันที่19เดือนวันที่19เดือน10วันที่19เดือน10สโบต้องไป
กูบ่กินดอกดีโดแล้วมั้ย
ฉีดเข็มที่ 2เนาะพี่น้อง
กินหมากในตะเวนเบียร์ ไหน
ไปฉีดเข็มที่2
หมากในตะเวน
แต่กะ
ในตะเวน
บ่ฮู้ว่าสโบสิมีอาการหยังบ่แต่ตอนนี้ก็ยังปกติเนาะพี่น้อง บ่ได้มีอาการหยังเนาะตอนนี้
เอาก็เอา
ซื้ออันวัคซีนที่สาวโบฉีดกะ อิหยังก็บ่พา
แอตตา
แอตตา ซินิกา ซินิกาพี่น้องแอตตาซินิกาวัคซีนที่สโบฉีดเนาะ
เอ็กตาบ่
แอคตาหรือเอ็กตา แอตตาเอ็กตาว่าบ่เป็นพี่น้อง แอตตาซินิกาบ่ฮู้ได้เอ็กแอค เอ็กนั่นว่ะเอ็กตาซินิกา ประมาณนั้นพี่น้อง กินหมากห้างนงยุ่งเด้อพี่น้อง
หมากพี่เจ้าหาง
หมากพาง
ให้หางเหรอ
ฝั่งไทยเขาจะเอิ่นหมากห้างหมากห้างนงยุ่ง
หางยุ่งหางคือเชีย
เมื่อกี้แน่
คลิปนี้ซาโบกะ สิได้อำลาพาจากพ่อแม่ลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง กะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้อง กด Subscribe ให้สโบกดกระดิ่งให้ด้วยพี่น้อง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของสโบเนาะ
กระดิ่งที่ข้อง่วง
คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี